อะไรกันนะ
แม่คะนั่นพ่อไม่ใช่เหรอคะแม่
เออ ตอนเนี้ยคุณพ่อกำลังทำงานอยู่นะคะลูก อืมเราไปรอคุณพ่อที่บ้านกันดีไหมคะ
แต่ว่าหนูอยากหาพ่อนี่คะหนูคิดถึงพ่อ
อืม ไม่เอาสิคะคนเก่ง หนูต้องเป็นเด็กดีนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณพ่อทำงานเสร็จแล้วอ่ะคุณพ่อก็จะกลับมาเล่นกับหนูนะ ตอนนี้คุณแม่ว่าเราไปรอคุณพ่อที่บ้านกันดีไหมคะ
ค่ะแม่
เก่งมากค่ะ เราไปรอคุณพ่อที่ข้างนอกกันดีกว่า ตรงนะคะลูก
แม่คะหนูอยากให้พ่อเล่านิทานให้หนูฟังอะค่ะแม่
อืม พ่อเขา มาแล้วค่ะลูกขนมมาแล้วนะคนเก่ง ไหนคุณแม่ดูซิว่าหนูทำอะไรบ้าง ทำอะไรอยู่คะ
ทำการบ้านค่ะ
ทำกันบ้านเหรอคะตอนนี้หนูเขียนอะไรอยู่คะลูก
วาดรูปค่ะ
เหรอคะโอ้โหสวยจังเลยคนเก่งของแม่ เดี๋ยวหนูวาดไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ฮัลโหลที่รัก คุณจะกลับบ้านกี่โมงคะ
อ๋อ วันนี้ที่บริษัทยุ่งๆหน่อย คืนนี้คงไม่กลับบ้านนะ
เออ ฮัลโหล ฮัลโหล มาค่ะ ทำต่อนะถึงไหนแล้วคะ เดี๋ยวถ้าหนูตื่นเช้ามาหนูก็จะเจอกับคุณพ่อนะคะลูก แต่หนูต้องเป็นเด็กดีก่อนนะรู้ไหม
หนูจะเป็นเด็กดีค่ะแม่
เก่งมากค่ะ งั้นตอนนี้หนูนอนหลับก่อนนะหลับตาเร็วคุณเก่ง
เดี๋ยวรอไอ้แก่ที่บ้านมันเผลอ แล้วค่อยมาเจอกันนะ โอเคไหม
ได้ค่ะ
นี่คุณมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ทำตกใจหมด
คุณยังจำทางกลับบ้านได้อยู่เหรอ
นี่คุณพูดแบบนี้คุณหมายความว่ายังไง
นัด ฉันจำได้ว่าเมื่อก่อนฉันเคยบอกคุณว่า ถ้าวันไหนที่คุณไม่รักฉันแล้วก็ขอให้บอกฉันมาตรงๆไม่ใช่มาทำร้ายกันแบบนี้ใช่ไหมคะ เมื่อคืน คุณไปทำอะไรมา ก็คงไม่ต้องให้ฉันบอกหรอกมั้ง อ่ะ ฉันขอถามคุณหน่อยเถอะ ว่าการที่คุณโกหกฉันทุกวันแบบนี้ คุณไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
นี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ย ผมก็บอกคุณไปหมดแล้วไง ว่าผมทำโอทีที่บริษัทเลยไม่ได้กลับบ้าน
ฉันจะเป็นอะไรก็ไม่สำคัญ เท่ากับความจริงจากปากของคุณ คุณรู้ไหม ว่าการที่คุณโกหกตอแหลใส่ฉันแบบเนี้ยทั้งๆที่ฉันรู้ความจริงอะ มันน่าสมเพชแค่ไหน
เดี๋ยวนี้คุณไม่เชื่อใจผมแล้วใช่ไหม
เชื่อใจงั้นเหรอ คุณจะให้ฉันเชื่อใจคนที่ทิ้งฉันกับลูกไปอยู่กับคนอื่นทั้งๆที่ฉันก็รู้ความจริงแต่คุณไม่ยอมรับเนี่ยนะ
นายนี่โชคดีที่สุดในโลกเลยเนาะ ที่มีภรรยาคอยทำอาหารอร่อยๆรอในกลับบ้านทุกวันแบบเนี้ย ฉันก็อิจฉานายเลยว่ะ
นายไม่เข้าใจหรอก
พี่ชนคะ อาทิตย์นี้ พี่พอมีเวลาว่างไหมคะ พี่มาหาหนูหน่อยสิ หนูอยากไปดูหนังรอบดึกกับพี่ พี่พอมีเวลาพาหนูไปไหมคะ
นายทันไปมีแฟนตอนไหนเนี่ย ทำไมไม่เคยพามารู้จักกันบ้างเลย
ฉันเพิ่งรู้จักกับเขาแค่สองอาทิตย์เอง ยังไปไม่ถึงไหนเลย ตอนนี้ก็กำลังคุยๆกันอยู่อะ ว่าจะไปเจอเขาสักหน่อย ไม่รู้ว่าเขาจะตกลงเป็นแฟนคบกับฉันไหม
นายออกจะหล่อสักขนาดนี้ ไม่พลาดหรอก เรื่องนี้ถือว่าเป็นข่าวดี เอางี้ เดี๋ยวเราพานายไปฉลองกันข้างนอกดีไหม
โอเค
ไป
ไป
เออกวาง เดี๋ยวคืนนี้ผมไม่กลับมาทานข้าวที่บ้านนะ พอดีมีธุระต้องไปคุยกับชนนิดหน่อย ผมไปก่อนนะ เดี๋ยวรอคุณใจเย็นให้มากกว่านี้ แล้วเราก็คุยเรื่องนี้กัน
ฉันว่าตอนนี้ฉันมีสติและใจเย็นมากพอที่จะคุยเรื่องนี้กับคุณ คุณก็น่าจะรู้ดีนะ ถ้าตอนนี้ฉันไม่มีลูกกับคุณ ฉันจะเป็นยังไง ทุกครั้งที่คุณไม่เคยมีเวลาให้หรือแม้แต่มอบความรักให้กับฉัน ฉันไม่เคยงี่เง่า ไม่เคยต่อว่าอะไรคุณเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรฉันไม่เคยว่าอะไรคุณเลยฉันให้สิทธิ์คุณทำได้เต็มที่ทุกอย่าง แต่ครั้งเนี้ย คุณกลับมาทำลายครอบครัวของเราอะ แบบนี้ได้ยังไงนะ คุณเป็นพ่อคนแล้วนะ เพื่อลูกแล้ว คนเป็นแม่อย่างฉัน ยอมลำบากได้เพื่อลูกทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะทำให้ฉันเสียใจ หรือลำบากมากมายกว่านี้ ฉันยอมรับได้ ฉันทนได้ แต่ครั้งเนี้ย คุณจะมาทำร้ายความรู้สึกของลูกแบบเนี้ย ฉันยอมไม่ได้ ฉันรับไม่ได้ เราหย่ากันเถอะ
ในเมื่อคุณเองเป็นคนขอหย่า ก็หย่าไปเลย แต่ว่ารถกับบ้านหลังนี้ อย่าหวังว่าคุณจะได้อะไรไปเลยสักอย่าง
คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ฉันไม่ได้ต้องการอะไรทั้งนั้น เชิญคุณออกไปได้เลย สิ่งที่ฉันต้องการมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือลูก
ได้สิ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง คุณจะหย่ากับผมใช่ไหม คุณคิดดูให้ดี ก่อนที่คุณจะตอบผมอีกครั้งแล้วกัน ครอบครัวหย่าร้าง ไม่เพียงแต่ทำลายครอบครัวของเรา คุณยังทำลายความสุขของลูก ด้วยมือของคุณเอง ผมขอถามเลยคุณหน่อย น้ำหน้าอย่างคุณอ่ะ จะมีปัญญาที่ไหนมาส่งเสียเลี้ยงดูลูก
ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าต่อจากนี้ไปมันจะเป็นยังไงอะ แต่ตราบใดที่ลูกยังมีแม่เป็นฉัน แม่อย่างฉันนี่แหละ จะไม่มีวันยอมปล่อยให้ลูกต้องมาลำบาก ต้องมาเจออะไรแบบนี้เด็ดขาด ซึ่งมันก็ต่างจากคนเป็นพ่อเนาะ ที่เห็นแก่ตัวที่เห็นความสุขของตัวเองอะเอาความสุขของตัวเองมาเป็นที่ตั้ง แล้วไม่สนใจอะไรลูกเลยแม้แต่น้อย เอาล่ะ หลังจากนี้ไปอ่ะ คุณจะเป็นยังไงก็ช่างฉันจะไม่สนใจอะไรคุณอีกต่อไปแล้วอ๋อ แล้วคุณจำใส่กะโหลกหนาๆของคุณไว้เลยนะว่า วันนี้ คุณได้ทำอะไรกับฉันและลูกไว้บ้าง และหลังจากนี้ คุณจะไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวลูกอีก คุณจะไม่สามารถเรียกร้องอะไรจากลูกได้อีกต่อไป ลูก จะมีแค่ฉัน ที่เป็นแม่ของเขา ส่วนพ่อเขาอ่ะมันตายโหงไปแล้ว อ๋อ และคุณจำไว้นะว่าสิ่งที่คุณทำในวันนี้ เวรกรรมมันจะตามสนองคุณเอง คุณจะไม่มีวันหนีมันพ้นคุณจำไว้ให้ดี